คุณต้องมีคอมพิวเตอร์ การใช้คำนี้ว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ตอนนี้คือ ไม่ใช่แล้วค่ะ นะ เรียนกับกรรเกษมเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งเรียนยิ่งง่าย ยิ่งเรียนยิ่งสบาย ยิ่งเรียนยิ่งพัฒนาเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนอ่ะ อ่ะโอเคเรา ยังอยู่ที่เดิมเนาะ เรายังต้องกระโดดไปตรงนั้นที กระโดดมาตรงนี้ที ดูกราฟตรงนั้นตรงนี้ อย่างนี้นะคะ อ่านกราฟ เอ่อ ใช้เครื่องมือก็คือ อันนู้น อันนี้รวมกันไปหมด ไม่รู้ว่าจะจะแยกยังไง อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว นะเราก็เมื่อก่อนก็คือต้องเป็นในคอมอย่างเดียวนะ ในมือถือฟังก์ชันนั้นก็ไม่มี ฟังก์ชันนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แล้ว สามารถใช้ iPad ได้นะ สามารถใช้แท็บเล็ตได้นะ ขออย่างเดียวเลยว่าต้องมีเน็ต และเน็ตก็แรงนิดนึงอย่างนี้จะดีนะคะ จะได้ไม่ค้าง สามารถใช้มือถือได้ Android ได้ iPhone ได้ ประมาณนี้ค่ะ ในเรื่องของของการที่จะเข้าไปเทรดทำกำไร นะคะ อยากให้ท่านลองเปิดใจ คือมันไม่ยากถ้าจะเรียนจริงๆนะคะ ถ้าสนใจจริงๆ อยากจะเรียนจริงๆ ไม่มีคำว่ายาก นะคะ ลองเปิดใจ เอ่อ อาจจะไม่ได้มาเปิดใจที่กันก็ได้นะ อาจจะไปเปิดใจที่ไหนที่ที่ท่านโอเคอะไรเงี้ยก็ได้ ไม่ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าอย่าไปคิดมองว่าปัญหาอันตรงนู้นก็ติด อันตรงนี้ก็ติด ติดไปหมดเลย ติดปัญหาทั้งหมดเลย มันเป็นการจำกัด โอกาสของตัวเอง ด้วยการเอาปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงมาค่ะ เนาะ กันก็อยากให้ได้คิดตรงนั้นเพื่อที่ มันจะได้มีโอกาส มีช่องทางในการทำกำไร มีช่องทางในการ หาเงินแบบที่ วันหนึ่งเราอาจจะ ไม่ได้ไปออกเรี่ยวออกแรงอะไร อย่างเงี้ยนะคะ ลงทุนไว้เข้าป่าไปเก็บเห็ดสามเดือน กลับมา ก็อยู่ดีๆ มีเงินสามารถซื้อคฤหาสน์ได้ อย่างเงี้ย หรือในทางตรงกันข้าม อ่ะ ลงทุนเอาไว้หมื่นนึง เงี้ย กลับมาท่านอาจจะเหลือสองร้อยก็ได้ ถ้าอะไรคะ ไม่มีความรู้ นะ ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อ่า วี สาม ในคลิปที่สาม อันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ teaser เนาะ เล่าให้ฟังว่าเราจะ กดคำสั่งกันที่มือถือนะคะ ไม่ได้ใช้ที่ คอมพิวเตอร์แล้วนะ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก พี ซี เราจะใช้แค่อ่านกราฟเท่านั้น นะ แล้วกลายเป็นว่าในการอ่านกราฟ การวางเครื่องมือ การตีเส้นเนี่ย มันจะสามารถที่จะไป login เป็น user เดียวกัน แล้วก็คืออยู่ในมือถือเราได้ แต่เวลาที่เราอยู่บ้านนะ เรามีสะดวกเรื่อง โน้ตบุ๊กเรื่อง พี ซี มันก็ทำให้เรามองเห็นภาพกว้างขึ้น แม้กระทั่งว่าท่านจะฉายเข้าไปในจอทีวีที่บ้านเนี้ย ทำกับข้าวอยู่อย่างกันอย่างเงี้ยทำกับข้าวอยู่ หรือว่า มีกิจกรรมอาบน้ำหมาอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ยังมองเห็นกราฟได้ โดยเครื่องมือเนี่ยที่กันให้ใส่ไว้เนี่ย มันจะตามท่านไปในทุกๆที่ แล้วท่านก็จะเข้าใจมัน ไปในทุกๆที่ ไปเทรดได้ในทุกๆที่ แล้วก็ทำกำไรได้ในทุกๆตลาดการลงทุนด้วยนะนี่คือความเบ็ดเสร็จของ Advanced Online by กรรเกษมนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปที่สามนะคะ ซึ่ง รอบนี้จะเป็นการใช้มือถือเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ